นี้เป็นขวดที่ 7 นะคะ แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องที่ 8 แล้วนะคะ
ทานแล้วสดชื่น
ซื้อส่งไปให้พ่อกับแม่ทานที่บ้านด้วย พ่อกับแม่ก็ชอบมาก
อร่อยมากนะคะ จะมีออกเปรี้ยวอมหวาน
ตื่นนอนมาก็1ช็อตเลยครับ
น้ำตาลในเลือดลดน้อยลง ความดันก็ลดน้อยลง
ติดใจแล้วชอบมาก แล้วทำให้ผิวพรรณเราสดใส
ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ
ข้อเข่าเสื่อมค่ะ แต่พอทานแล้วตอนนี้เดินได้ขับรถได้
ไม่ระคายกระเพาะค่ะ แปลกมากเลย แล้วก็ทำให้รู้สึกสดชื่นมากด้วย
ระบบขับถ่ายยังดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ตั้งแต่ได้พาวมาเพียงดื่มไปแค่ 2 วันเท่านั้นเองครับ ระบบขับถ่ายของผมเนี่ยเห็นความแตกต่างโดยชัดเจนนะครับ
ก็ต้องบอกทุกคนว่าขอบคุณลูกค้าทุกๆคนมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนสินค้าพาว ขอบคุณทีมงานและก็ตัวแทนของพาวทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็เดี๋ยวโปรดติดตามโปรโมชั่นคุ้มค่าจากพาว